การที่ลูกหลานเราจะเล่นสเก็ตนะครับ บางทีเล่นบนถนนมันก็ อันตรายนะครับ ลานสเก็ตที่ถูกต้องนะครับ คือแบบว่าเราก็เล่นในสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้นะครับ ซึ่งลานแห่งนี้ก็จะมีทั้งนี่แหละครับไอ้ตัวเล็กเล็กอย่างนี้นะครับ ลูกเล็กเด็กแดงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือส่วนของเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะส่วนนี้ก็คือส่วนของเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะครับ ที่มีความชำนาญขึ้นมาหน่อยนะฝั่งนี้นะครับ จะเป็นฝั่งของที่เป็น ที่เป็นมีความชำนาญแล้วนะครับ จะมีอุปกรณ์อย่างนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นของ ผู้ปกครอง ลูกตัวเล็กๆนะครับ มาฝึกมาเล่นกันนะครับ นี่คือการเล่นที่ถูกต้องนะครับ การเล่นในซอยถือว่าผิดวิธี การที่เราจะเล่นเราต้องมีผู้ปกครองมาคอย support นะครับ นี่นี่เป็นการ ที่เล่นที่ถูกต้องนะครับสำหรับเด็กๆก็คือเด็กโตนะครับ ที่ชำนาญการแล้วนะครับ จะเล่นพร้อมกับอุปกรณ์แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็มาแบบครอบครัวนะครับ สอนทั้งลูกสอนทั้งแม่ มีโอกาสแวะมาที่เมืองพัทยานะครับ ก็อย่าลืมแวะมาเล่นที่นี่ได้นะครับ เล่นฟรีนะครับ สนามสเก็ตดักสแควร์เมืองพัทยาตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ประครอง UT ปั่นขี่เที่ยวแถวบ้าน ขอบคุณครับ